โกโก้เย็นทำยังไงกันนะ วัตถุดิบมี 1. ผงโกโก้ 2. ครีมเทียม 3. น้ำตาลทราย 4. นมข้นหวาน 5. นมข้นจืด 6. น้ำ นำน้ำไปต้มจนเดือดแล้วใส่ผงโกโก้คนให้ละลาย เติมครีมเทียมและน้ำตาลจากนั้นคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากัน เมื่อทุกอย่างละลายแล้วให้เติมนมข้นและนมข้นจืดลงไป คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นบรรจุลงขวดขณะร้อน ปิดฝาให้สนิทและคว่ำขวดทิ้งไว้เป็นเวลา1 นาทีเพื่อทำการฆ่าเชื้อ เสร็จแล้วโกโก้เย็น